ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาอยู่กับช่อง Sunday Lhin อีกเช่นเคย เย้ วันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมาเล่น map Tower of Hell กัน เย้ เย้ โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันเลย Tower of Hell เราเล่นประจำเลยค่ะทุกคนและเราก็หัวร้อนนะคะ เพราะตกบ่อยค่ะ ฮึบ อึ๊บ อ้าว ตก ตกนะคะทุกคนตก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 เราเล่น Tower of Hell ไม่เก่งนะคะทุกคน เราเล่น Tower of Hell ไม่เก่งนะคะ แต่เราก็ชอบค่ะ เล่นไม่เก่งแต่ก็ชอบค่ะ <laughs> อึ๊บโอเคค่ะ ไกลแล้วค่ะ กลัวตก เสียวตกจริงๆเลย มีเลเซอร์ด้วยทุกคน มีเลเซอร์ด้วยนะคะ อึ๊บ อึ๊บโอ้เกือบไปแล้วค่ะ เสียวตกมากเลยนะคะ อึ๊บ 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 อึ๊บโอเคค่ะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ อุ๊ยไปไง อ๋อ เดี๋ยวหูฟังฉันจะโดนสักก่อน <laughs> ตายค่ะ ตายค่ะที <laughs> ยากมากเลยค่ะ อึ๊บ ทุกคนละเสียตก อึ๊บโอเคค่ะ โอเคนะคะโอเคค่ะ อุ้ย ตกจะหัก ถ้าตกจะขาหักไหม ไม่ขาหักแต่เราตายค่ะ4 3 2 1เย้เริ่มด่านใหม่แล้ว มันจะขาหักหรือเปล่า อุ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลย <laughs> นี่ไป ค่อยๆไปอึ๊บได้แล้วค่ะทุกคน โอ้ อ้าว เงียบเลย <laughs> ปึ๊บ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 เอ้า เดี๋ยวเราขออนุญาตเล่นให้ด่านเล่นด่านผ่าน อันนี้ให้ผ่านก่อนนะคะทุกคน ทุกคนดูคนนั้นสิเขาไปถึงตรงนั้นแล้วเรายังไม่ถึงไหนเลยอุ้ยมีคอซื้อกระโดดสูงเลย เราไม่กล้าซื้อทุกคนอุตส่าห์เก็บมาได้ขนาดนี้ละ อึ๊บ หัวติดค่ะ ไป ต้องใช้ชิปล็อกหรือเปล่า อึ๊บอ้าว คนเยอะจัดเลย <laughs> อึ๊บ ได้แล้วค่ะ ว้ายโอ้ยตุ๊บตุ๊บตา ว้ายตุ๊บตุ๊บตุ๊บตา อึ๊บ อุ๊ย เกือบได้แล้วอ่ะ <laughs> เกือบจะได้แล้วอ่ะแต่ไม่ได้นะคะ เสียดายมาก คู่สองแล้วคนนั้นเขาเล่นเก่งมากเลยค่ะทุกคน อึ๊บอ้าว อะไรกันครับเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ เอ้าอีกแล้ว ยาก ขอด่านอื่นได้มุ้ย เราจะเล่น เราจะเล่นสักสองตานะคะ ตาแรกไม่เกี่ยวนะเพราะเวลามันเหลือน้อยอยู่ละ อุ้ยเจ็บจ้า <laughs> จิ๊บ ทุกคนถึงตรงนี้แล้วถึงตรงนี้แล้วค่ะ ทุกคนคะเรามาถึงสีนี้สักที เพื่อนทำอะไร มาตรงนี้อีกนะคะมาที่ยากอีกนะ หนามากเลยค่ะทุกคนกำแพงอ่ะอุ้ยมันจะโดนเลเซอร์ปากโอเคไม่โดนนะ เสียวมากเลย อันนี้ก็ถือว่ายากนะคะทุกคน อึ๊บ อึ๊บโอเค ยาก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  นะคะทุกคน อุ้ย โอ้ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราขอเล่นด่านนี้ให้ผ่านก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะคะแต่เวลาอุ๊ยทุกคนเวลาคูณ4ไม่ทันแน่เลยน่าจะไม่ทันอยู่แล้ว โอ้ my god คูณ4แล้วค่ะ เอา อะไรกันครับเนี่ยอ๋อ มาดูนะคะสีม่วงจะยากแค่ไหนโอ้โห อุ้ยจุกตาทุกคนอาจจะคิดว่าไม่ยากแต่สำหรับเรายากมากเลยค่ะ เรากลัวเรากลัว ตกแล้ว โอเคค่ะ ไป เย้ รอจังหวะนะคะทุกคน ปึ๊บโอ้อีกแล้ว เดี๋ยวเราขอเล่นด่านนี้ให้ผ่านกันนะคะทุกคน มันไม่ผ่านสักทีอะทุกคน เพราะเราเล่น tower ไม่เก่งนะคะ ไม่เก่งเลย ปึ๊บปึ๊บ อู้เกือบไปแล้วอู้มีคนไปถึงสีเขียวแล้วทุกคน รอจังหวะ รอจังหวะ รอจังหวะอุ๊ย โอ้ยเมื่อกี้เกือบถึงแล้วทุกคนแต่มันไม่ถึงเสียดายมาก สะบัดแรงมากค่ะสะบัดตัวหมุนปลิ้วเลย ทุกคน มีคนถึงสีเหลืองแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ ทุกคนคะเราขอโทษด้วยนะเราไปไม่ถึงเส้นชัยเราก็บอกแล้วว่าเราอะเล่น tower ไม่เป็นเราขอโทษนะ ขอโทษนะคะทุกคน อย่าดราม่านะคะ อุ้ย <laughs> ทุกคนคะ ถ้าผู้ติดตามของเรานะคะ ถึง เท่าไหร่ดี เอาสัก 40 คนละกันค่ะ เราจะมาเปิดหน้าให้ทุกคนดูนะ ทุกคนอยากเห็นหน้าเราไหม นี่ไงใน Roblox ไง <laughs> ถ้าถึงผู้ติดตาม 40 คนนะคะทุกคน เราจะมาเปิดหน้าให้ทุกคนดูนะคะ เรามาเล่นกันต่อ อุ๊เกือบไปแล้วค่ะทุกคน อึ๊บ ตรงนี้ทุกคนมันติดอะแล้วเราจะไปยังไง ดูเพื่อน อุ๊ โอ้ ตกนะคะ อุ๊ย ทุกคน เรามาตรงนี้แล้วค่ะ ทุกคนเรามาตรงนี้แล้วอึ๊บ ค่อยๆนะคะ ทุกคนไม่รีบนะ อึ๊บ ค่อยๆ อึ๊บ อุ๊ย อึ๊บ <laughs> จะถึงแล้ว อุตส่าห์ถึงแล้วอ่ะ <laughs> ทุกคนคะ ทุกคนอยากให้เราเล่นด่านอะไรคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวเราเล่นให้นะคะ เดี๋ยวเราทำให้หมดเลยนะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ อู้ยังไม่ผ่านด่านนี้เลย แต่มันคูณ2แล้วค่ะทุกคน ใกล้จะคูณ4แล้วนะ เพราะมีคนไปถึงเส้นชัย เราขอโทษนะทุกคนเราไปถึงไม่ได้ มันยากอะสำหรับเราคิดว่ายาก แต่สำหรับคนเล่นเก่งๆ จะคิดว่าไม่ยากนะคะ เพราะเราเล่นไม่เก่ง เราขอโทษนะคะทุกคน อย่าดราม่านะ <laughs> คูณ4แล้วค่ะทุกคน โอ้ปกติเราไปได้นะทุกคนไอ้สีฟ้าๆนั่นน่ะ แต่ครั้งนี้ไปไม่ได้ งงมากแม่ <laughs> คูณ4ไม่ทันละค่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 ะ เอาละค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ